ท่านผู้ชมพี่น้องเฮาเบิ่งไปพร้อมกันเลยครับ ว่ามีหยังเนี่ยมีกุ้งแล้วก็มีหนวดปลาหมึก มีผักกระเสกน้ำสายบัว มีหน่อไม้ พริกกระเทียม น้ำมะขามเปียกครับนี่คือน้ำมะขามเปียก นี่คือปลาแดกที่เฮาเฮ็ดเองเฮาต้มสุกแล้ว น้ำตาล ผงชูรสน้ำปลาครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเอาแบบเผ็ดๆ เอาแบบเผ็ดๆเลยครับมื้อนี้ อืมเอาแบบเผ็ดๆเลยครับ เบิ่งดิละครับผม ใส่พริกเครื่องโคกเลยเอาแบบเผ็ดๆเลยมื้อนี้ เดี๋ยวใส่ปลาแดกไปก่อนครับ ปลาแดก ปลาแดกสองช้อน น้ำปลาด้วยพี่น้องนี่ ผงชูรส ตามเปรี้ยวหวานครับมื้อนี้ น้ำมะขามเปียกด้วยครับนี่ น้ำมะขามเปียก ใส่สองทัพพี มาพี่น้อง มาครับนี่ สิเป็นแนวนี้นะครับนี่ นี่หน่อไม้ต้มครับ หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ลงไป ผัก ผักกระเสกน้ำ สายบัว มาพี่น้อง หนวดปลาหมึกกุ้ง ตอนนี้คือเราจะบ่ตำนะครับเราจะคนเอาบัดนี้ เพราะมันสิบ่งามนะครับถ้าเราตำแล้วมันสิบ่สวย สิมุนมันสิละเอียดเกินไป มันสิมุน เอาแบบเผ็ดๆ เอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆปลาแดกตุงตวง ถือกินปลาแดกตุงตวงบ้านเฮาก็เอิ้นแบบถือกินปลาแดก ตวง เห็นไหมครับ อืม พี่น้องเบิ่งครับ เอาพี่น้องแล้วละครับบานนี้เทโคกซะเลย โอ้ยจะเป็นเป็นตะแสบครับน้ำลายแตกแล้ว พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นกับน้ำลายแตกแล้วครับนี่ นี่ข้าวฮ้อนๆครับ ข้าวฮ้อนๆ หน่อไม้ ใส่ผักเกษตรน้ำ ใส่สายบัว หนวดปลาหมึก ใส่กุ้งนะครับ แซ่บๆน้ำกัน มันนี่ แซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับ ปลาแดกก็แซ่บบ่ ถ้าปลาแดกก็แซ่บ ตำจังไดก็แซ่บเด้อพี่น้องผมสิบอกให้นะครับนี่ปลาแดกก็เฮ็ดเอง ภาษาภาษาอีสานบ้านเฮานี่ก็เอิ้นปลาแดกตวงปลาแดกตวงนี่ตำส้มนี่มันจะแซ่บครับมันสิมีกลิ่นปลาแดก หึงขึ้นมามันจะแซ่บครับ นี่ที่เราพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนี่นะน้ำแดงอยู่ครึ่งเลยนี่ครับนี่ เผ็ดเผ็ดมื้อนี้เอาจัดจัดเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บปลาแดกตวงตวง